แล้วก็มาคุยกันถึงเรื่องในต่างประเทศกันบ้างนะคะ เป็นเรื่องของคนดังค่ะ ที่มีการจัดอันดับเศรษฐีในปีนี้ค่ะ โดย Forbes ค่ะ เป็นประจำทุกปีนะคะที่ทางนิตยสาร Forbes ค่ะ นิตยสารเกี่ยวกับธุรกิจแล้วก็การเงินของสหรัฐอเมริกา จะมีการจัดอันดับเหล่ามหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะก็ได้เผยการจัดอันดับ สี่ร้อย มหาเศรษฐีชาวอเมริกันประจำปี สองพันสิบสี่ ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งในปีนี้ค่ะเป็นที่น่าสนใจว่าแม้ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจะไม่ดีนะคะ แต่ว่าเหล่ามหาเศรษฐีอเมริกันก็ยังมีรายได้เพิ่มขึ้นมากจากปีก่อนค่ะโดยหากรวมเหล่าทรัพย์สินของเหล่ามหาเศรษฐีอเมริกันในปีนี้แล้วนะคะ ก็จะสูงถึง สองจุดสองเก้า ล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสูงขึ้นจากปี สองพันสิบสาม ที่รวมได้ สองจุดศูนย์สอง ล้านล้านดอลลาร์ค่ะ โดยในปีนี้นะคะ ทรัพย์สินที่เฉลี่ยจากจำนวนมหาเศรษฐี สี่ร้อย คนค่ะ ก็อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ สูงขึ้นจากปีที่แล้วนะคะ ซึ่งเฉลี่ยได้ที่ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ค่ะ
Till my stone cold grave, I'll be pushing on. Till my blood runs dry, I'll be riding high. Till my stone cold grave, I'll be pushing on. Till my blood runs dry, I'll be riding high. Till my stone cold grave, I'll be pushing on. Till my blood runs dry, I'll be riding high. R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 iding high. Till my stone cold grave, I'll be pushing on. Till my blood runs dry, I'll be riding high. Till my stone cold grave, I'll be pushing.
Make decisions every day.
มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งในปี
Uh, for example, before you go outside, you
นี้นะคะจะเป็น ใครไปไม่ได้ เลยค่ะนอกจาก
have an if statement that says, if it's raining, then I need to get my
บิลเกตมหาเศรษฐีด้านไอที ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Microsoft นะคะ
jacket.
ที่ครองตำแหน่งบุคคลที่ร่ำรวยมาก
And computers are amazing once you decide
ที่สุดในอเมริกามาเป็นปีที่ยี่สิบเอ็ด
those kinds of statements that they can reliably
ติดต่อ กันแล้วค่ะ ในปีนี้ค่ะ เขามี ทรัพย์สินรวมแล้ว
execute those things at unbelievable speed.
แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์
And so a computer program really uh, is
มีราย ได้เพิ่มขึ้นจากปี สองพันสิบสามมากถึง เก้าพัน ล้าน ดอลลาร์เลยทีเดียวค่ะ
a little bit of math and some if statements.
สำหรับตำแหน่งอันดับที่สองค่ะ เป็นของวอร์เรนบัฟเฟต
thousand dollars. That's a lot more money.
ต์นักลงทุนชื่อดัง เจ้าของบริษัท Berkshire
America comes back. It's always come back.
Hathaway นะคะ ซึ่งเขา มีทรัพย์สิน
And it's come, and, and this time it's, I mean, I, I frankly, I think it's, it's done better than I might have expected in the fall of two thousand nine.
ทั้งหมดหกหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ สูง ขึ้นแปดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์จากปีก่อนค่ะ
I mean, the country was paralyzed there for a
แล้วก็มา ที่อันดับสาม กันบ้างนะคะสำหรับ
And of course,
Larry Ellison ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Oracle ค่ะ
what has become job one here at Oracle,
ที่เพิ่งจะประกาศเกษียณตัวเองจาก
security.
ตำแหน่ง Chief Executive นะคะ
Security at every layer of the cloud.
มีทรัพย์สิน ทั้งหมดห้าหมื่น
You push a button and you move the data, and the data is compressed
ล้านดอลลาร์แล้วก็ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเก้าพัน ล้าน ดอลลาร์ค่ะ
ten to one.
ส่วนมหาเศรษฐีอันดับอื่นๆนะคะที่น่าสนใจก็ได้แก่อันดับ สิบเอ็ด ค่ะ อย่างมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะคะผู้ร่วมก่อตั้ง Facebook ค่ะ โดยในปีนี้เขาเขามีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ นับว่าเป็นมหาเศรษฐีที่มีรายได้เพิ่มสูงที่สุดใน list นะคะ แล้วก็ครองอันดับตำแหน่งที่ สาม ค่ะของมหาเศรษฐีในวงการ ไอ ที ค่ะ ส่วนเศรษฐีที่อายุน้อยที่สุดในปีนี้นะ
Or the process of having these big tubes of drawn, blood drawn from the arm can be really scary for a lot of people.
คะก็คืออลิซาเบธโฮมส์ สาวสวยวัยสามสิบ ปีเจ้าของ บริษัท เทรานอส ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็
And so for me,
เวชภัณฑ์ทางการแพทย์ค่ะ
the ability to change.
ที่ครอง
So over the last ten years, Theranos has worked to redevelop all of the tests run in a traditional laboratory
ตำแหน่งผู้หญิงที่มีอายุน้อยที่สุดที่ทำรายได้ด้วยตัวเองมากที่สุด ในปีนี้นะคะ เธอมีทรัพย์สินรวมแล้ว ถึงสามพันล้านดอลลาร์ติดอันดับ
to be able to take
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
a tiny
ค่ะ รวมแล้วปีนี้นะคะสำหรับมหาเศรษฐี ยี่สิบเจ็ด คนที่ติดอันดับเข้ามาใหม่ค่ะ แต่ว่าก็มีมหาเศรษฐีหน้าเก่านะคะถึง หนึ่งร้อยสิบสาม คนที่ไม่ติดอันดับในปีนี้ค่ะ เนื่องจากทรัพย์สินของพวกเขาลดลงจากเดิมค่ะ และนี่ก็คือเหล่าคนดังนะคะในโลกค่ะที่ถูกจัดอันดับนะคะให้เป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกค่ะ นอกจากพวกนี้นะคะจะรวยแล้วค่ะหลายๆคนยังชอบทำบุญด้วยนะคะ ซึ่งว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับหลายๆคนที่ให้ทำตามค่ะ วันนี้ค่ะเวลาของติ๊บกับ High So Happenings หมดลงอีกแล้วนะคะ พรุ่งนี้ค่ะมีเรื่องราวอะไรในต่างประเทศแล้วก็ในบ้านเรามาอัปเดตกันบ้างต้องติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
เห็นแล้วก็แบบอืมถ้าเกิดผมผมแบบว่ามีเงินสักหมื่นล้านเนี่ยผมต้องอยากจะบริจาคเหมือนกันนะ
เออ โอ้แหมเขาทำมา
ครับ
วันๆอยู่บ้านนั่งทำอะไร
ผมอะครับก็อยู่บ้านก็เนี่ยครับนั่งร่อนข้าวครับ <laughs> ครับผม
นี่โอ้โหพวกนี้ไอดงไอเดียเขาเขาขยันขันแข็งรู้ไหมอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับเขามันไม่ดี
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวเบรกกันสักครู่นะฮะช่วงหน้ากับ
ครับผม
True Visions Update ครับ
ครับผม